สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวที่ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ขอเสนอ ม็อบแรกแห่งปี สองห้าหกสี่ มาแล้วม็อบราษฎร แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรา แต่ไงกลับกลายเป็น ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบปล่อยเมียออกจากเล้าไก่ มานำม็อบมิลเลียนมารับมือกับม็อบราษฎร ไงกลายเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง หลัง ยู เอ็น และม็อบราษฎร ออกมาเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง โดยมีการนัดหมายชุมนุมใหญ่ครั้งแรกแห่งปี ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ และม็อบแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ชิมลางลงถนนกันทันที นัดตีหม้อตีไห ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือน นัดตีหม้อผิดกฎหมาย ฮ่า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 อุ๊ยหางานนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ทำไมผลลัพธ์กลายเป็น ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบปล่อยเมียแล้ว ปล่อยออกจากเล้าไก่ให้กลับบ้านได้ คลิปที่แล้ว ของช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ สี่ชั่วโมงสามสิบสองนาทีมีคนดูถึง สามแสนสองหมื่นสามพัน วิว แม้มันช่างมากมายอะไรกันขนาดนั้น ทำไมสนใจเรื่องผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบกับเมียผู้ใหญ่บ้าน คิ้วดกคิ้วตันกว่านั้นนักหนาฮะ ต่อมาไม่นานวาสนานานุ่วมยืนยันข่าวกรองของแอดมินว่า รอชื่นชมพระบารมีในหลวงพระราชินี เตรียมเสด็จออกปฏิบัติราชกรณียกิจฮ่า โอ้ ออกจากเล้าไก่ก็จะใช้งานเลยนะแม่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  เรื่องราวนี้เป็นที่ฮือฮาเล็กเดียวกาว ขณะที่ในโลกออนไลน์ แฮชแท็กม็อบสิบกุมภาพันธ์แตะหนึ่งล้านทวีต รวมถึงยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเกือบ สามแสนทวีต ในขณะที่ทีมงาน ไอ โอ พยายามดันสนับสนุนหนึ่งหนึ่งสองได้ สามหมื่น ทวีต ประมาณหนึ่งในสี่สิบเท่าแค่นั้นเอง อดทนหน่อยนะ นั่งกดกันต่อไปนะบรรดามินเนี่ยนทั้งหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า กูรู้นะพวกมึงกดกันที่ไหน และแล้วม็อบแรกแห่งปีก็ออกมากัน นัดตีหม้อ ตำรวจบอกผิดกฎหมาย อุตส่าห์ขนหม้อขนไหขนกระมังกันมาแบบนี้ ยังมาบอกว่ามันผิดกฎหมายอีก แล้วจะให้กูทำยังไง สายเจริญปุระเปิดใจครั้งแรกหลังจากโดนหนึ่งหนึ่งสอง บอกเป็นห่วงเพื่อน แต่ใจถึงใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง หลังจากนัดหมายนัดตีหม้อบนสกายวอล์กตีกันไปตีกันมาตำรวจดึงไปสามคนสน.ปทุมวัน ม็อบราษฎรไม่ยอม ประกาศลงถนนทันทีเคลื่อนพลไปที่สน.ปทุมวันไปตามเพื่อนเราคืน นี่เป็นครั้งแรกที่ม็อบราษฎร หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เชื่อฟังรัฐบาลเรื่องโควิด ไม่นัดหมายการชุมนุมใหญ่ และครั้งนี้เป็นครั้งแรกมีการเคลื่อนลงถนน จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ รุ้งปนัสยาประกาศยุติการชุมนุม และเตรียมพร้อมนัดหมายกันครั้งต่อไป หลังจากตำรวจยินยอมปล่อยตัวผู้ชุมนุมสามคนที่ถูกจับกุมไป ทางด้านตำรวจผบ.ตำรวจและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือน นัดตีหม้อเย็นนี้ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายนะจ๊ะตีหม้อ <laughs> โอ้ อะไรกันจะขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของม็อบแรกแห่งปี ตั้งแต่บนสกายวอล์ก จากคนมีแค่ไม่กี่สิบคน รวมตัวกันจนหลายร้อยหลายพัน ล่าสุดวันนี้มีการประเมินว่าตัวเลขเป็นหลักหลายพันคนทีเดียว ยิ่งเคลื่อนถนนเมื่อไหร่คนจากไหนก็ไม่รู้มากันมากมาย เราไปดูกันครับว่า วันนี้บรรยากาศของม็อบตีหม้อ บนสกายวอล์ก บรรยากาศเป็นกันอย่างไรไปดูกันครับ
เป็นประจำความเป็นธรรมเท่าเทียม ผู้คนต้องการหลายหมู่ ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม การ เรื่องนี้ถ้ามันไม่ถูกตามหลักกฎหมายมึงไม่ต้องทำก็ได้ เพียงตำรวจมาบอกว่าให้มาจับโจรจับผู้ร้ายแต่พวกมึงไม่ออกมาไล่ควายมึงจับกูทำไม แล้วเพลงสุดท้าย ตุ๊กก็ง่ายๆเหมือนเดิม อ่ะอ่ะ ยืด ขอ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่คุณทรายครับผมคืออยากทราบว่าคุณทรายซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตอนนี้แล้วเนี่ยฮะหนึ่งหนึ่งสองคืออยากทราบว่ามีความคิดเห็นในการใช้กฎหมายนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามนะคะในการที่จะ จำกัดความเคลื่อนไหวที่จะเรียกร้องถึง สิ่งที่ควรจะเป็นในเรื่องของการใช้กฎหมายอย่างสมเหตุสมผลนะคะซึ่งจริงๆแล้วหนึ่งหนึ่งสองมันไม่สมเหตุสมผลในตัวของมันอยู่แล้วเนาะยิ่งเห็นจากการหว่านแจกซึ่งแม้แต่เราเองก็โดนเนี่ยนะอันนั้นเราเชื่อว่าในวันนี้เนี่ย คนมันเปลี่ยนไปแล้วอะคือถ้าพูดเหมือนห้าปีที่แล้วหนึ่งหนึ่งสองเป็นเรื่องที่แบบโหรุนแรงพอผ่านบาดตายมากแต่ว่าตอนนี้ มันน่าจะไม่ให้คนหยุดถามแล้วมันจะให้ทุกคนตั้งคำถามมากขึ้นด้วยอะค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกอีก เรียกว่าอะไรอ่ะอีกหนึ่งพยายามที่ก็ต้องสู้กันต่ออ่ะว่าว่าเราไม่ยอม
ครับแล้วเห็นเมื่อวานมีการจับกลุ่มสี่แกนนำไป มีอะไรจะฝากถึงแกนนำสี่คนนั้นไหมฮะ
ก็ เออเราคุยกันตลอดอยู่แล้วเนาะแต่แบบว่ากับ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 น้องๆแล้วไซเชื่อว่าจริงๆแล้วข้อเรียกร้องของน้องทั้งทั้งสามคนอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะซับซ้อนหรืออะไรเลยมันเรียบง่ายมากสามข้อแล้วไซเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจไม่จำเป็นต้องเป็นแกนนำไม่จำเป็นจะต้องแบบรู้ยุทธศาสตร์หรืออะไรเลยแค่วันนี้ทุกคนออกมาแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่แกนนำสื่อสารนะมันมันเห็นผลแล้วอะค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นคือภาพบรรยากาศตั้งแต่ม็อบอยู่บนสกายวอล์กจนเคลื่อนลงมาบนถนน และเคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่สน.ปทุมวัน รวมถึงเปิดใจ ทรายเจริญปุระ แม่ยกแห่งชาติ ในวันที่อานนท์นำพา พาลิชชีวารักษ์ สมยศพฤกษาเกษมสุข และ ปฏิวัติสาหร่ายแย้มอยู่ในเรือนจำ วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวดังกล่าวที่มีการพูดคุยกันในสื่อหลักต่างๆ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องนำให้เรียนให้เพื่อนทราบ หลังจาก ยู เอ็น ออกมาเรียกร้องให้ไทยยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้ว พี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาขยับแล้ว ยกหูโทรศัพท์สายตรงถึงเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันทีหลังนะครับข่าวสดออนไลน์นำเสนอข่าวเรื่องม็อบตีหม้อว่าตำรวจเตือนม็อบตีหม้อมีความผิด รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้ทำคนอื่นเดือดร้อนรำคาญ เตือนม็อบระวังติดโควิด แหมเขาจะตีหม้อกันแค่นี้ทำมาวุ่นวายสะดิดสะดิ้งนะคุณตำรวจ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที พลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ผู้บัญชาการนครบาลหก นำกำลังตำรวจเข้าตรวจสอบความเรียบร้อยในการจัดกิจกรรมรวมพลคนไม่มีจะกิน ตีหม้อไล่เผด็จการ ที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวัน ก่อนประชาชนจะหลั่งไหลกันลงไปจัดกิจกรรมต่อที่ลานหอศิลป์กรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีปิยะกล่าวว่าภาพรวมการควบคุมดูแลของตำรวจในขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ดี โดยแจ้งเตือนข้อกฎหมายให้แก่ผู้ชุมนุมทราบเป็นระยะระยะ เพื่อขอความร่วมมือให้ยุติการชุมนุมโดยเร็ว เนื่องจากผู้ชุมนุมแจ้งว่าจะจัดกิจกรรมต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีความห่วงใย เพราะผู้ชุมนุมของไทยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชุมนุมประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แม้เขาชุมนุมอยู่ย่างกุ้งประเทศพม่ามีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นมันหมายความว่าอย่างไง จึงขอให้ระมัดระวังและการชุมนุมยังเป็นข้อห้ามเข้าข่ายความผิดตามพระราชกำหนดฉุกเฉินโดยตอนนี้เตรียมกำลังไว้เพียงพอจะปฏิบัติการหากมีสถานการณ์รุนแรง ถ้ามึงไม่ทำอะไรจะรุนแรงฮะไอปิยะตะวิชัย พลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่อว่ามาตรการอื่นๆเช่นตั้งจุดคัดกรองตรวจอาวุธวัตถุอันตรายแต่หากมีการกระทำความผิดก็ต้องจับกุมแน่นอนสำหรับการตีหม้อส่งเสียงดังหากก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นก็มีความผิดเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ตำรวจได้จับกุมหญิงวัยรุ่นที่พ่นสีสเปรย์บนป้ายสาธารณะ ขณะนี้คุมตัวไปทำประวัติพร้อมพิสูจน์ทราบตัวบุคคลว่าเคยพ่นสีสเปรย์ในพื้นที่อื่นมาหรือไม่ส่วนผู้ที่ก่อความวุ่นวายกับตำรวจในการชุมนุมวันที่เก้ากำลังรวบรวมหลักฐานและพิสูจน์ทราบตัวบุคคลอยู่ แม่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  ไม่ธรรมดานะปิยะตะวิชัย นั่นคือเรื่องราวที่ข่าวสดรายงานเกี่ยวกับม็อบนัดตีหม้อ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเรื่องของการยกเลิกกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโจไบเดน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคง นายเจค ซัลลิแวน ได้ยกหูโทรศัพท์ต่อสายตรงถึงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ วันนี้เรื่องราวนี้ เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยเรียบร้อยแล้วหลังจากเว็บไซต์ของ White House ได้ลงข่าวเรื่องนี้ วันนี้เว็บไซต์ของ White House ทำเนียบขาวได้ลงข่าวเรื่องราวนี้ ได้พูดถึงเรื่องของ นายเจค ซัลลิแวนได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติณัฐพล นาคพาณิชย์ โดยนายซัลลิแวนได้ตอกย้ำได้ย้ำเรื่องของ พันธสัญญาระยะยาวที่สหรัฐอเมริกาและประเทศไทยมีต่อกัน บนความสงบและเสถียรภาพ และจากนั้นยังได้เน้นย้ำเรื่องของ การจับกุมผู้ชุมนุมชาวไทยบนกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้แสดงความเป็นห่วงอย่างลึกซึ้งของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อเรื่องราวดังกล่าวในเรื่องราวดังกล่าว มติชนได้ลงข่าวนี้ว่าที่ปรึกษาความมั่นคงไบเดนต่อสายตรงเลขาธิการสมชไทยห่วงการจับกุมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ปรึกษาความมั่นคงไบเดนต่อสายถึงเลขาสมช ของไทยแสดงความห่วงกังวลถึงสถานการณ์ในไทยและในเมียนมา เว็บไซต์ทำเนียบขาวรายงานแถลงการณ์จากทีมงานโฆษก ที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ระบุว่านายเจค เซลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เมื่อวันจันทร์ที่แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้เน้นย้ำถึงความเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐกับไทยที่มาอย่างยาวนาน บนพื้นฐานในการสร้างความสงบสุขและเสถียรภาพในภูมิภาค แต่ได้แสดงความกังวลถึงเหตุการณ์จับกุมผู้ประท้วงในประเทศไทย รวมถึงการจับกุมและดำเนินคดีกับประชาชนในฐานความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้นายเซอร์แวนยังย้ำถึงความวิตกกังวลอย่างยิ่งของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อการรัฐประหารในประเทศเมียนมา เรื่องการยกเลิกกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นข้อเรียกร้องของ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติถึงกับออกแถลงการณ์เรื่องนี้มาวันนี้ที่ปรึกษาโจไบเดนได้พูดถึงเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มีปัญหาอะไรกันนักกันหนากับกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไอลอได้ลงสรุปเรื่องนี้ไว้เป็นสิบประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง คนที่ริเริ่มแจ้งความคดีนี้เป็นใครก็ได้ซึ่งไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม เป็นการกลั่นแกล้งกันสามารถกลั่นแกล้งกันทางการเมืองหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้ ประเด็นที่สองโทษหนักเกินไปผิดกับหลักสากล ประเด็นที่สามไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนว่าอะไรคือการหมิ่นประมาท ประเด็นที่สี่ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ประเด็นที่ห้าสามารถตีความได้กว้างขวางจนเกินไป ประเด็นที่หกเจ้าหน้าที่ไม่ใช้ดุลพินิจให้เป็นประโยชน์ต่อจำเลย ประเด็นที่เจ็ดจำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดีหลายคดีเป็นการพิจารณารับ ประเด็นที่แปด มากน้อยหนักเบาเป็นไปตามบรรยากาศทางการเมืองไม่ใช่เรื่องของกระบวนการยุติธรรม ประเด็นที่เก้าเรื่องนี้คดีนี้การดำเนินคดีแบบนี้ ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสังคมเป็นการปิดปากประชาชนจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ประเด็นที่สิบ สร้างผลกระทบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยตัวเองทำให้เกิดความเกลียดชังของประชาชนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาสิบประการของกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ไอลอได้รวบรวมไว้ ในโลกออนไลน์นอกจากแฮชแท็กวันนี้ที่มีการรีทวีตมากกว่าหนึ่งล้านครั้งสำหรับม็อบ สิบ กุมภาพันธ์ และเกือบ สามแสน ครั้งสำหรับยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ในโลกออนไลน์บอกว่าตอนแรกอยู่หอศิลป์คนดูไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอประกาศว่าจะเดินไปสน.ปทุมวันแป๊บเดียวเต็มถนน เฮ้ยไปแอบอยู่ไหนกันมาฮะ สงสัยชอบแบบนี้สินะชอบความตื่นเต้นเหมือนกันฮ่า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  โอ้ ทางด้านเรื่องราวของทนายอานนท์ทนายน้อยๆที่อยู่ในเรือนจำในวันนี้ ได้มีการเรียงทวีตซึ่งไม่ทราบว่า เป็นใครที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ได้ทวีต เป็นสำนวนการฟ้องของอัยการที่ส่งฟ้องมีระบุข้อความซึ่งน่าสนใจ เราไปดูข้อความดังต่อไปนี้ ครั้นเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนพศสองห้าหกสามเวลากลางคืนหลังเที่ยงคืน จำเลยที่สองได้บังอาจหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ด้วยการขึ้นกล่าวปราศัยแก่ประชาชนที่อยู่บริเวณท้องสนามหลวงทุ่งพระเมรุว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกเปรมติณสูรานนท์ตะเวนพูดปลุกใจทหารว่า เรื่องเจ้าของคอกม้าบอกว่านักการเมืองเป็นแค่จ็อกกี้เจ้าของคอกม้าคือพระมหากษัตริย์เป็นที่มาของการรัฐประหาร สิบเก้า กันยาสำหรับคนที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดบ้านเมืองตกต่ำจนถึงทุกวันนี้ถึงตายแล้วก็ต้องขุดขึ้นมาด่า สถาบันพระมหากษัตริย์มีหลายกรณีที่ไม่ได้อยู่เหนือการเมือง นำมาสู่ความวุ่นวายทุกวันนี้ ขออนุญาตพูดตรงๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นเรามีเหลืองมีแดงแบ่งกันชัดเจน สมเด็จพระราชินีไปงานศพน้องโบ แล้วจะให้คนเสื้อแดงคิดยังไง เครื่องหมายคำพูด ใกล้มาอีกหน่อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติ ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วในหลวงองค์ปัจจุบันสั่งให้แก้ถ้าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทำไม่ได้ ผมอยากฝากถามท่าน รองราชเลขาถ้าผมยังอยู่และรู้ในวันนั้นกับน้องไม้ ผมอยากถามฝากไปว่า งบประมาณที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ค่าน้ำมันเครื่องบินบินไปบินมาเนี่ยปรับลดลงได้ไหม ขณะที่ท่านใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกถูกเลื่อนการแจกเบี้ยคนชราลำบากไปทุกหนทุกแห่ง อยากให้ท่านมองลงมาเห็นพวกเราคนทำงานเสียภาษีให้ท่านน่ะมันเดือดร้อน หนึ่งในข้อเสนอของธรรมศาสตร์และการชุมนุมคือการปรับลดงบประมาณสถาบันกษัตริย์ปีหนึ่งสองหมื่นล้านเอาไปทำอะไร ในขณะที่คนอดมื้อกินมื้อท่านไม่เห็นหรือว่าบ้านเมืองมันเดือดร้อน และบอกว่าอันเป็นความเท็จ ข้อความไหนเป็นความเท็จ ตรงนี้อัยการไม่ได้บอก เท่าที่เห็นเรื่องคอกม้าเปรมติณสูลานนท์พูดจริง ข้อที่สองสมเด็จพระราชินีวงเล็บพระพันปีหลวงไปงานศพน้องโบเป็นเรื่องจริง ข้อที่สามรัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติไปแล้วในหลวงวชิราลงกรณ์สั่งให้แก้เป็นความจริง ข้อสุดท้ายเรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเครื่องบินบินไปบินมา ที่ใช้จ่ายอยู่ มันฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายประชาชนอดอยากมันก็เป็นเรื่องจริง นี่เป็นตัวอย่างของ กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่พูดได้เลยพูดได้ชัดเจนว่ามันไม่เป็นธรรม แต่วันนี้คนที่พูดเรื่องนี้อยู่ในเรือนจำนั่นคือเรื่องราวของม็อบแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคลิปที่แล้วที่พูดเรื่องของผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ปล่อยเมียออกจากเล้าไก่ มีคนตื่นเต้นมีคนดูกันมากมายหลายคนบอกว่าแอดมินไปเอาข้อมูลมาจากไหน เรื่องนั้นไม่สำคัญแต่หลังจากแอดมินโพสต์ไปไม่ถึงชั่วโมง วาสนานานุ่วมได้โพสต์ยืนยันสิ่งที่แอดมินพูดว่า รอชื่นชมพระบารมี ในหลวงพระราชินีเตรียมเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจ วันนี้หลังจากคลิปนี้ออกไปให้รับชมรับฟังกันแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมง ราชนีเอ้ยราชินีนุ้ยติดใจ วงเล็บ อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดหรือไม่ติดต้องรอดูกันต่อไป จะออกมางานไหว้เป็ดไหว้ไก่วันตรุษจีนกับเขาคนนั้น คนที่สำราญบานทรูดตลอดเวลา เมื่อวานก็แต่งตั้งเมียน้อยอีกคนขึ้นมา โดยข่าวสดได้ลงว่าโปรดเกล้าพระราชทานยศพันโทหญิงวราภรณ์สิริวชิรภักดิ์ คนคนนี้ดำรงตำแหน่งนายทหารจากร้อยตรีจนถึงพันโทใช้เวลาไม่ถึงห้าปี ทำความดีความชอบอะไรผ่านสนามรบที่ไหนอย่าบอกนะว่ารบบนเตียงได้ดุเดือด หลายคนในโลกออนไลน์ไม่พอใจถึงกับพูดว่าเวลาเย่ก็เย่กันเองแต่เวลาใช้เงินกับใช้เงินประชาชน เรื่องราวนี้จะให้ประชาชนคิดอย่างไร อีกข่าวหนึ่งชวนหัวชวนตลกในเมื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ วันนี้มีนวัตกรรมใหม่คือไปเล่น TikTok ถึงกับข่าวสดมาลงว่า ว่าที่ดาวดวงใหม่ของ TikTok เตรียมลุ้นบิ๊กตู่โผล่เซอร์ไพรส์ตรุษจีนผ่าน TikTok แหมไม่มีอะไรทำแล้วนะเมืองนะบักตูบจันโอชาไอตัวตลกหน้าม่าน พิธีกรที่เวทีเขาเต่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนได้เป็นนายกโธ่เอ๋ยตุ้ย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ม็อบแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้ว ม็อบราษฎร แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรา แต่ไงทำไปทำมากลับกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบปล่อยเมียออกจากเล้าไก่ มานำม็อบมินเนี่ยนมารับมือม็อบราษฎร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกอันหนึ่งภารกิจในการส่งต่อข้อมูลข่าวสารรวมถึงการกระจายข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญมากในการต่อสู้สงครามข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน และสำหรับช่องข่าวนี้ซึ่งถูกบล็อกเรียบร้อยแล้วในประเทศไทย หากเพื่อนๆไม่สามารถเข้าช่องเพื่อค้นดูคลิปเก่าๆได้ มีคำแนะนำให้กด แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ สองศูนย์สองหนึ่ง คลิปต่างๆก็จะขึ้นมาให้รับชมกันจำนวนมากโดยเฉพาะมิกของเดือนต่างๆ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาเรกเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ